สรรหา เอ็ม ดี AOT ลากยาว รักษาการ สี่ เดือนยังปิดไม่ลง วงในชี้สรรหากรรมการผู้อำนวยการใหญ่ทอท.คนใหม่ ลากยาว สี่ เดือนแล้วยังไม่จบ เผย มือที่มองไม่เห็น Invisible Hand สั่งอุ้มเต็มพิกัด แม้ติดคุณสมบัติยังไงก็อุ้ม หากเป็นไปไม่ได้ ก็ให้รักษาการยาวไป ยาวไป ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าการสรรหาและแต่งตั้งผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.ที่ลากยาวมากว่า สี่ เดือนแล้วยังไม่มีทีท่าว่าจะแต่งตั้งได้ โดยสำนักเลขานุการบอร์ดทอท.ยังไม่นำเสนอผลสรรหาให้ที่ประชุมบอร์ดพิจารณาอนุมัติ ด้วยเหตุที่ยังคงมีเรื่องร้องเรียน กรณีนางสาวปวีณาจริยฐิติพงศ์รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ทอท.และแคนดิเดตตัวเต็ง กรรมการผู้อำนวยการใหญ่คนใหม่ที่ส่อมีปัญหาด้านคุณสมบัติ เพราะจากการตรวจสอบพบว่ามีบริษัทส่วนตัวและเป็นกรรมการผู้มีอำนาจในบริษัทอย่างต่อเนื่อง แม้จะเข้ามาเป็นพนักงานผู้บริหารระดับสูงของทอท.แล้วก็ตาม จึงเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามการเป็นพนักงานหรือผู้บริหารรัฐวิสาหกิจที่ยังคงเป็นปัญหาทำให้ทอท.ยังไม่สามารถปิดดีลการสรรหากรรมการผู้อำนวยการใหญ่คนใหม่ลงได้ แหล่งข่าวระดับสูงในทอท.เปิดเผยว่าประเด็นการตรวจสอบว่าที่กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ทอท.ขาดคุณสมบัติหรือไม่นั้นที่จริงฝ่ายกฎหมายฝ่ายทรัพยากรบุคคลของทอท.รวมทั้งคณะกรรมการสรรหาและบอร์ดทอท.สามารถชี้ขาดกรณีนี้ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะตลอดระยะเวลากว่าขวบเดือนสื่อมวลชนหลายสำนักมีการตีพิมพ์รายละเอียดเนื้อหาหลักฐานและเอกสารที่เกี่ยวข้องอย่างครบถ้วนแต่หน่วยงานเหล่านี้กลับไม่มีคำชี้แจงหรือคำตอบใดๆจากผู้มีหน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัติทั้งคณะกรรมการสรรหาหรือฝ่ายทรัพยากรบุคคลทอท.ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัติตั้งแต่ต้นเพราะหากยืนยันว่ากรณีนี้ไม่ผิดไม่ขาดคุณสมบัติก็จะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ให้พนักงานหรือผู้บริหารรัฐวิสาหกิจดอดไปตั้งบริษัทหรือเป็นกรรมการบริษัทเอกชนอื่นๆได้เช่นกันที่ผ่านมามีเพียงสำนักงานเลขานุการบอร์ดทอท.ที่ทำหนังสือแจ้งตลาดหลักทรัพย์อ้างว่าบอร์ดทอท.ได้พิจารณาคัดเลือกกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ทอท.แล้วแต่อยู่ระหว่างรอกระบวนการแต่งตั้งทั้งที่กรณีการแจ้งตลาดหลักทรัพย์หรือนักลงทุนโดยทั่วไปควรจะต้องมีข้อยุติเรียบร้อยแล้วเหตุนี้จึงมีการวิพากษ์ในวงกว้างภายในทอท.ว่าการสรรหาและแต่งตั้งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ทอท.ครั้งนี้มีมือที่มองไม่เห็นจากฝ่ายการเมืองลวงลูกเข้ามาสั่งให้บอร์ดทอท.หาทางอุ้มรักษาการกรรมการผอ.ใหญ่เป็น ซี อี โอ ทอท.ให้ได้จะผิดยังไงหากการแต่งตั้งเจออุปสรรคจนไม่สามารถแต่งตั้งได้ก็ให้นางสาวปวีณาทำหน้าที่รักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้น เพราะยังมีภารกิจใหญ่ที่ว่าที่กรรมการผู้อำนวยการใหญ่จะต้องเร่งสะสาง โดยเฉพาะกรณีการแก้ไขสัญญาสัมปทานร้านปลอดอากรในสนามบินหรือดิวตี้ฟรีที่ทอท.มีอยู่กับกลุ่ม King Power แหล่งข่าวเปิดเผยด้วยว่าหากมีผู้ร้องเรียนให้ตรวจสอบพฤติกรรมของบอร์ดและฝ่ายบริหารทอท.ก็อาจเข้าข่ายผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดทั้งกรณีเจ้าตัวที่ควรรู้อยู่แล้วว่าขาดคุณสมบัติตั้งแต่เริ่มงานในทอท.แต่กลับปกปิดและยังสมัครเข้ารับการสรรหาเป็นผู้อำนวยการใหญ่รวมถึงฝ่ายกฎหมายฝ่ายบุคคลคณะกรรมการสรรหาที่ต้องตรวจสอบและบอร์ดไม่ว่าจะอนุมัติแต่งตั้งหรือปล่อยให้รักษาการไปเรื่อยๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทอท.ที่ถือเป็นรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่และสำคัญของประเทศหากต้นสังกัดและผู้คุมกฎทั้งรัฐบาลกระทรวงกลตละเลยก็ควรถือว่าบกพร่องด้วยหรือไม่ที่ปล่อยให้เรื่องมีข้อครหาและยืดเยื้อมานานขนาดนี้
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทนหรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์